ครับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กระเป็นประจำทุกวันหยิบแต่ล้านจริงจริงสุดยอดเมื่อวานในสื่อแตก สี่ตัวแตกนะใบเขียวที่ผมส่งให้ท่านนะท่านดูให้ดีนะตรงใต้สิบสองเบสอ่ะผมทำสี่ตัวไปทุกวันทุกวันนะเมื่อวานนี้สี่ตัวแตกนะหนึ่งอ่าหนึ่งเจ็ดสี่หกนะออกเต็มๆเลยนะสี่ตัวแตกนะเมื่อวานนี้ถือว่าสุดยอดมากๆวิชานี่ไม่มีอะไรจะเกินไปในสี่ชุดคัมภีร์รวยนี่แหละท่านใดที่ได้เรียนไปก็สามารถไปแต่เช้าได้นะถ้าหากว่าท่านใดไม่ได้เรียนรู้ก็รอผมรอผมก็จะช้านิดหน่อยตามที่ว่านั่นแหละผมก็มาช่วงแดดร่มลมตกนะให้ท่านแบบสบายสบายใจนอนตื่นแบบไม่ต้องรีบเร่งไงแต่ถ้าหากว่าท่านต้องไปแต่เช้าอ่ะท่านมีภารกิจที่ต้องรีบเร่งไปแต่เช้าต้องต้องเรียน <laughs> นะครับท่านต้องเรียนเรียนรู้จริงๆครับไปแต่เช้าได้จริงๆนะครับส่วนในใบที่ ผมวิเคราะห์ไปให้นะใบวิเคราะห์นะใบวิเคราะห์ที่ผมส่งไปให้เนี่ยเป็นรายละเอียดไม่ใช่ตารางเนี่ยเป็นใบวิเคราะห์ส่งให้ก็เมื่อวานก็สี่ตัวแตกเหมือนกันนะสามตัวได้สี่ตัวแตกวันนี้ก็วิเคราะห์ไปให้แต่เช้าแล้วคนที่รับแต่เช้าสมาชิกที่รับแต่เช้าก็โอ้โหสบายใจไปแล้วนะสามตัวแตกแต่เช้าแล้วไปได้สองรอบแล้วโอ้โหสุดยอดมากอาจารย์วันนี้พอปิดจ็อบตีพุงกลับนอนเที่ยวได้สบายใจ <laughs> นั่นแหละท่านที่ เรียนรู้หรือว่าเป็นสมาชิกก็สามารถที่จะไปแต่เช้าได้ไงแต่ถ้าหากว่าท่านใดที่ติดตามผมไม่ได้เป็นสมาชิกไม่ได้แล้วก็ติดตามไปก็เอาเราก็ไปช่วงแดดร่มลมตกก็เหมือนผมนะครับผมก็ไปแดดร่มลมตกเหมือนกันนะพอช่วงเช้าก็ทำข้อมูลให้ท่านแต่แต่พอหลังไปแล้วเราก็แดดร่มลมตกนะเราก็อยู่ในช่วงสมาชิกในแดดร่มลมตก <laughs> เขากินไปหมดแล้วบางทีเราก็โอ้ยมาเที่ยว <laughs> มาเที่ยวลุ้นเที่ยวเอาเอากระดูกไปต้มน้ำซุป <laughs> พอเขาเนื้อไปหมดแล้วไงแล้วทำไงได้แล้วก็ต้องกระดูกไปต้มน้ำซุปมันก็อย่างนั้นแหละถ้าเป็นสมาชิกก็เอาแต่เนื้อไปแต่เช้าเลยนะอ้าวสุดยอดนี่คือ AHi Channel ขึ้นลักนะเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู้จรงโชคเป็นจรงกระธาตุมาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำมาแนะนำทั้งโดยตุ่งดูดวงให้เป็นมณีความสำเร็จสองดาวเอ็นเป็นสติกันเลยนะเขาเรียกว่าตอนนี้ก็วิชาที่มาแรงสุดๆก็คือวิชาการจับยามนะ ยามที่ผมส่งให้ท่านทุกวันนะอ่าก็ขออภัยด้วยเมื่อเช้ามีคนร้องไห้กับยาม <laughs> โอ้สุดยอดจริงๆนะผมก็อัศจรรย์นะ อัศจรรย์ว่าเขาอ่านยามนี่นะอ่านแล้วอ่านปรากฏว่ามันเป็นคนละเรื่องแต่ลงแล้วคือเรื่องเดียวกันเห็นไหมครับเนี่ยคืออัศจรรย์ระหว่างจิตสัมผัสนะเขาเรียกว่าสื่อสัมผัสกับยามยามเนี่ยเขาเรียกว่ามีจิตวิญญาณมีเทวดานะ ในในยามแต่ละยามก็จะมีเทวดามีเทวดาคอยคุ้มครองดูแลยามอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสื่อได้สัมผัสเป็นเห็นความสำเร็จแน่นอนนะก็เรียกว่าสื่อได้สัมผัสเป็นอ่าแล้วก็เห็นความสำเร็จแน่นอนและชัดเจนมากๆโอ้โหสุดยอดมากนี่เดี๋ยวนู่นแหละประมาณกรกฎาหรือสิงหานู่นแหละครับเข้าพรรษานะถ้ากลับมาเมืองไทยเราก็จะเราก็จะให้ท่านได้ไป เรียนเรื่องยามใครเรียนเรื่องยามนี่นะโอ้สุดยอดมากยามนี่เป็นอะไรขั้นสูงสุดนะครับเป็นขั้นสูงสุดไม่ใช่ยามไอ้ที่ท่านไปเรียนแบบนั้นนะไม่ใช่นะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็น เป็นแปลความหมายของยามเลยนะเป็นถอดรหัสถอดหัวใจยามครับคนที่ถอดได้นี่รวยจริงๆครับรวยจริงๆอันนี้ถือว่าสุดยอดมากนะก็เป็นอัศจรรย์ครับใช้จิตสัมผัสแล้วก็เขาเรียกว่าสัมผัส เมื่อกี้ผมอะไรสัมผัสได้มองเป็นเห็นความสำเร็จแน่นอนชัดเจนมากๆเรื่องยามนะเรื่องยามสัมผัสให้ได้สุดยอดมากสุดยอดมากที่ผมส่งให้ท่านทุกวันทุกวันนั่นแหละนะถ้าเกิดท่านมองให้ดีมันไม่ไม่ใช่แค่ว่ายามที่ท่านอ่านนะแต่ว่าท่านต้องแปลในตรงนั้นด้วยท่านแปลได้นี่โอ้โหเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะนี่วันนี้แปลมาเป๊ะเลยรอบมารอบแรกเลยอ่าห้าตัวมาเลยนะห้าหกเจ็ดแปดเก้าเลยนะห้าหกเจ็ดแปดเก้าเลยนะขนลุกอ่ะ พอแปลออกมาแล้วขนลุกอะครับห้าหกเจ็ดเก้าเลยห้าหกเจ็ดแปดเก้าเลยอะมาอย่างนี้เลยนะครับไม่ใช่ธรรมดานะเพราะนั้นยามที่ผมส่งให้ท่านทุกวันทุกวันทุกวันที่ท่านได้นะท่านต้องถอดรหัสออกมาให้ได้ท่านต้องเรียนนะตรงนี้โรงเรียนถอดรหัสใครที่ยังไม่มีเซนส์ไม่มีอะไรต่างๆต้องเรียนเรียนจนให้เกิดปัญญาปัญญาจะนำพาเราไปเกิดเซนส์นะปฏิพิษปฏิภาณไหวพริบบวกปัญญามันจะเกิดเป็นเซนส์ครับเพราะฉะนั้นท่านเรียนให้เข้าใจมากๆเลยเรียนมากๆก็จะมีเซนส์เกิดขึ้นมาในตัวเองได้นั่นที่เรื่องถอดรหัสยามนี่โอ้สุดยอดมากใครอยากเรียนถอดรหัสยามนี่ถือว่าสุดยอดนะหกอรหันต์อันนี้เอาแค่หกอรหันต์นะ อ่านี่เดี๋ยวผมให้หกอรหันต์ให้สิทธิ์คนที่ถอดรหัสได้เมื่อเช้าก็ถือว่าพยายามถอดนะพยายามจะยากหน่อยเมื่อเช้าพยายามจะยากหน่อยแต่ก็ถอดออกมาจนได้อะพอถอดมาได้แล้วก็โอ้โหสบายใจโล่งจิตแล้วเป็นปรากฏว่ามาเล่าผมผมก็ผมก็โอ้โหละเรื่องนะคนละเรื่องนะแต่ว่าสรุปแล้วคือดูในเรื่องเดียวกันอัศจรรย์เรื่องจิตสัมผัสนะเรื่องจิตสัมผัสนี่สำคัญมากถ้ายามนี่ท่านต้องใช้จิตสัมผัสไม่ใช่ยามที่ท่านเรียนยามนู่นยามนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่โซโตโซนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของเขาเรียกว่ายามเลยเป็นยามเขาเรียกว่ายามเขาเรียก ถอดรหัสถอดหัวใจยามเป็นการถอดหัวใจยามครับถอดหัวใจยามอันนี้แหละที่ผมว่ามีสี่สิบแปดขั้นตอนเขาเรียกมีสี่สิบแปดขั้นตอนสี่สิบแปดห่วงช่วงเวลาสี่สิบแปดขั้นตอนแล้วก็มีหนึ่งร้อยยี่สิบ pattern เนี่ยไอ้คืออยู่ตรงเนี้ยถ้าท่านเรียนรู้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหถอดรหัสออกมานี่ถือว่าสุดยอดมากนะเมื่อเช้านี่ถือว่าสุดยอดมากอ่ะเมื่อวานนี่ก็สุดยอดนะวันวันไม่ใช่เมื่อวานเนี่ยวันวันพุธอ่ะวันพุธถอดรหัสยามออกมาผมบอกแล้วว่าต้องไปข้ามโขงได้ข้ามจริงๆนะอ้าวโหถอดรหัสยามนี่ขนลุกนะถอดข้ามโขงได้จริงๆเลยโอ้สุดยอดมากสุดยอดมากนะ วันนั้นยามอะไรที่ว่าที่ว่าเมื่อวานนี้ก็อะไรยามนะถ้าไปอ่านในที่ผมส่งให้ท่านนั่นแหละอันนั้นเป็นโฉลกยามที่ท่านต้องแปลท่านต้องเข้าใจที่จริงมาการเรียนรู้ได้นะเรียนรู้ได้นะใครอยากจะเรียนตรงนี้ท่านเรียนได้นี่โอ้โหสุดยอดจริงแต่จริงๆแค่ไม่ต้องไปถึงนั่นหรอกเอาแค่ท่านล็อกเป้านี้ก็ถือว่าโอ้โหล็อกเป้านี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเมื่อวานนี้ล็อกเป้าก็ทะลุนะเมื่อวานทะลุเป้านะเมื่อวานทะลุเป้าสุดชัดเจนมากๆเลยโอ้โหมาหลายเป้ามากเลยนะเป้าสุดท้ายก็นู่นไปไหนอ่ะ ไปหาสาวลาวรอบสุดท้ายนี่ถือว่าสุดยอดมากนะล็อกเป้านี่แค่วิชาล็อกเป้านี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะเรียนล็อกเป้าครับเรียนล็อกเป้าเอาเรียนล็อกเป้าก่อนล็อกเป้าง่ายสุดล็อกเป้านี่ง่ายสุดนะล็อกเป้านี่ง่ายสุดเพราะว่าล็อกเป้านี่บางทีก็มีมีจะมีแค่คู่ดูโอเขาแค่สองคู่กับแล้วก็แค่หนึ่งคู่สองคู่แค่นั้นเองนะหนึ่งคู่สองคู่แค่นั้นดูโอเวลาเราเราเราเข้าเราล็อกเป้ากับเราล็อกดาวเขาเรียกล็อกเป้าเข้าเข้าล็อกเป้าเข้าดาวเนี่ยเขาเรียกล็อกเป้าเข้าดาวเนี่ยถือว่ามีแค่คู่สองคู่แค่นั้นเองนะสุดยอดมาก สุดยอดมากใครอยากได้เงินแสนนะใครอยากไม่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 นั่นก็อยากได้เงินแสนอยากได้เงินล้านก็เรียนวิชาล็อกเป้าครับเรียนวิชาล็อกเป้านะผมสอนให้นะเรียนวิชาล็อกเป้าครับสอนให้เป็นพิเศษเลยสอนให้เป็นพิเศษสอนให้คนเดียวด้วยไม่สอนให้เยอะด้วยใครอยากเรียนก็สมัครไปนั่นเนี่ยล็อกเป้าส่วนที่ท่านมีความรู้อยู่แล้วก็เก็บไว้นะล็อกเป้านี่เก็บไว้นะครับเก็บไว้เลยไม่ต้องไปอะไรใครนะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนไม่ใช่เห็นแก่ตัวแต่ว่าเราเอาตัวเราเองก่อนมองเห็นตัวเองก่อนก่อนที่จะมองเห็นตัวคนอื่น <laughs> ตามนั้นนะมองเห็นตัวเองก่อนมองเห็นตัวเองเอาตามนั้นนะครับเดี๋ยว ในหนังในหนังสือเนี่ยผมก็จะใส่ไว้นะในหนังสือเนี่ยแต่ในหนังสือเนี่ยผมมาพิจารณาจะใส่หรือเปล่าแต่ถ้าท่านท่านท่านอยากได้ท่านจองไปนะผมว่าจะใส่ดีไหมในหนังสือนะครับแต่ถ้าในได้ใส่ในหนังสือก็จะอาจจะใส่ไปได้ก็แล้วกันนะแต่ดูก่อนนะยังไม่ได้มีนะในหนังสือล็อกเป้าเนี่ยถือว่าตัวล็อกเป้าไม่มีอยากให้เรียนมากกว่าอยากให้เรียนเพราะเรียนง่ายมากเรียนง่ายมากเรียนแค่สามนาทีท่านเป็นแล้วล็อกเป้าเนี่ยครับเอาเรียนแค่สามนาทีนะเป็นเลยทันทีเลยครับเรียนแค่สามนาทีเป็นทันทีเลยครับแล้วไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปอะไรมากมายเลยครับเรียนล็อกเป้านี่สามนาทีเป็นเลยทันทีไม่ต้องไปกังวลว่าเรื่องมีไม่มีความรู้ด้านโหราศาสตร์ไม่มีความรู้เรื่องของอะไรต่างๆนานาแค่มองตัวเลขออกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์แค่นั้นแหละพอแล้วนะแค่แล้วนี่ก็สามารถล็อกเป้าได้แล้วนะเรียนล็อกเป้านี่ถือว่าสุดยอดมากอ้าวสมัครเรียนเลยนะวันนี้นะศูนย์ หก สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง ศูนย์นะอะไรก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดส่วนท่านใดที่มีความรู้อยู่แล้วทั้งไม่ต้องไปจะเป็นเพราะผมสอนให้เปิดโอกาสให้ท่านอ่าตรงนั้นเปิดโอกาสท่านท่านที่ได้ไปนี่ผมว่าถือเราว่าถือว่าเป็น บุญร่วมกันนะก็เลยเป็นบุญร่วมกันท่านได้วิชาล็อกเป้าไปได้เงินได้ทองมาท่านก็ทำบุญนะสร้างบารมีของเราต่อไปนั่นแหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะล็อกเป้านี่ถือว่าสุดยอดมากส่วนท่านใดที่ยังไม่รู้เขาล็อกยังไงเขาเป้ายังไงอย่างเงี้ยล็อกเขาล็อกยังไงเป้ายังไงก็เรียนครับเรียนเลยเรียนเลยนะเรียนเลยอย่าไม่ต้องไปแอบถามคนนู้นไม่ต้องไปแอบถามคนนี้ไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้นอ่ะเรียนเลยนะใส่ใจเรียนเลยนะไปแอบถามคนไปแอบถามคนนี้ท่านจะรู้ได้ไงว่าเขาอ่าอ่ามีอันนั้นบอกท่านนะเขาอาจจะบอกผิดก็ได้ เรียนเลยเรียนเลยไม่ต้องไปแอบถามคนนู้นไม่ต้องแอบถามคนนี้นะเรียนเลยครับเราไม่ต้องโน่นนี่นั่นอาจารย์บอกมาเลยล็อกไม่ต้องเรียนเลยเรียนเลยเรียนเลยนะผมก็บอกไม่ได้นะออกอากาศบอกไม่ได้ครับอันนี้อันนี้ต้องยอมรับบอกไม่ได้ว่ามันตัวล็อกเป้าเป็นความลับสุดยอดท่านอยากได้ความลับสุดยอดนี่ต้องไขความลับเอาเองนะไขความลับเองท่านต้องท่านต้องพร้อมที่จะไขความลับเอาเองท่านอยากได้ความลับต้องต้องไขเองครับไขเองเปิดเองไม่มีใครมาไขท่านไม่มีใครเปิดให้ท่านอย่างแน่นอนชัดเจนมากๆนะอ่ะเรียนเลยนะล็อกเป้านะวันนี้คนเดียววันนี้คนเดียวจัดเลยวันนี้คนเดียวจัดเลยนะล็อกเป้าจัดล็อกเป้าล็อกเป้าบีบล็อกเป้าบีบนะล็อกเป้าบีบล็อกเป้าบีบล็อกเป้าบีบนี่ก็ถือว่าสุดยอดมากล็อกเป้าบีบนี่โอ้โหสองรอบแล้วนะเนี่ยวันเนี้ยสองรอบแล้วนะใครไปแต่เช้านี่ล็อกเป้าบีบนี่สองรอบแล้วสบายใจเลยใช่ไหมสบายใจเลยฮะสบายใจเฉิบนะก็เป็นได้อย่างนั้นอ้าววันนี้มีลาวนะ มีตลาดลาวมีตลาดลาวอ่ะกลับมาดูวันนี้เลยนะอ้าวลืมไปขอบคุณน้ำมันม้าบายูนะที่ทำให้หน้าใสเด้งดึงแล้วก็ขอบคุณสบู่สูตรพิเศษหน้าใสปิ้งของพี่พรนะก็สมัครสั่งไปได้นะผู้สนับสนุนทางผู้สนับสนุน รายการนะแล้วก็ขอบคุณดรสมิธ ผู้สนับสนุน อย่างเป็นทางการย่าอย่างเป็นทางการผู้สนับสนุนช่อง AHi Channel อย่างเป็นทางการโครงการวิจัย <laughs> โครงการวิจัยนะ อาร์ ซี Research Center of แอล ที โอ <laughs> นี่เรามีศูนย์นะใครจะสมัครเป็นสมาชิกในศูนย์ก็สมัครได้นะศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์นะแล้วก็ add ไลน์ก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดก็สมัครได้เลยอ้าวกลับมาดูวันนี้เลยนะอ้าวเดี๋ยวผมขึ้นให้ท่านก่อน เดี๋ยวผมมาให้พาท่านไปดูสาย relate ก่อนนะสาย relate ของฮานอยอันสปาดานังนะ relate ก็ไม่แพ้นะ ไม่แพ้นะถ้าเรียนรู้ relate ก็ถือว่าสุดยอดนะตัว relate นี่ถือว่าสุดยอดมากนะตัว relate เนี่ยวันนี้ตัว relate เราเจอเราเจอไหมท่านดูก่อนนะเนี่ยของของผมก็คลิกแล้วมันไม่ค่อยมาในรอมันนิดนึงมันจะมาช้านิดหนึ่งผมคลิกหลายรอบ นะเนี่ยครับอ้าววันนี้ไม่เจอตัวตัว merge ไม่เจอนะครับ ตัว merge ไม่เจอในสายไม่เจอแต่ว่า แอล ดี เราแปดหกสี่ใช่ไหมแปดหกสี่แต่ว่าตัวนี้ <coughs> ตัว พี เอส ดับเบิลยู เนี่ย ห้าหนึ่งสองหกเจ็ดสี่ถ้าจริงเราเจอก็เจอหกกับสี่ใช่ไหมพอเจอหกกับสี่ก็ได้เจอหกกับสี่ก่อนก็ได้ <coughs> ถ้าหกกับสี่มาจะมาอะไรมากมาสี่แปด สี่หกนั่นแหละครับก็มาสี่แปดได้นะครับสี่แปดได้สี่หกได้สี่ห้า สี่ศูนย์อย่างเงี้ยได้นะครับก็ตามนั้นได้หรือหกแปด <coughs> หกห้า หกศูนย์อย่างเงี้ยก็ได้ครับ หกแปด หกห้า หกศูนย์อย่างเงี้ยก็ได้ตัว relate <coughs> ขออภัยครับ ขออภัยขออภัยใครบ่น นะใครบ่นอ้าวตามนั้นแล้วกันนะอันนี้คือตัว relate ไม่เจอนะครับไปดูสายวิเคราะห์เจาะจากตามระบบนะเมื่อวานนี้วิเคราะห์เจาะตามระบบบอกแล้วถ้าสองมาทั้งเอาสองไปทำอะไรก็ได้เมื่อวานนะถ้าสองไม่มาก็เจ็ดสาม เจ็ดสามมาหรือเปล่าลงเมื่อวานไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าเกิดอ่าเจ็ดอ่าสองไม่มาก็เจ็ดสามถ้าสองมาก็คือจบไงเมื่อวานเนี่ยสองมาใช่ไหมสองมาคือจบอยู่แล้วเมื่อวานเนี่ยสองมาไงถ้าเราสองไปทำอะไรก็ได้ที่ผมบอกอยู่แล้วนะพอสองกับเจ็ดทำอะไรได้ตังค์ใช่ไหมเมื่อวานวันนี้อะไรทำให้เราได้ตังค์สามกับแปดที่วันนี้สามกับแปดทำให้เราได้ตังค์นะสามกับแปดทำให้เราได้ตังค์สายหวานยาวนี่แน่นอนอยู่แล้วชัดเจนมากไม่มีปัญหาก็สายหวานยาวได้ตังค์แน่นอนเนี่ยก็ถ้าหวานไปสายหวานยาวนะสายหวานยาวตามนี้มาสายหวานยาวตามนี้เลยก็หวานไปตามนี้แหละครับนะส่วนสามกับแปดทำอะไรได้ตังค์ นะสามกับแปดทำอะไรตัง โอ เอส โอ เอส คือห้ากับหกที่จริงห้ากับหกมันก็มีอยู่แค่แปดห้าแปดหกนะไอ้แปดแปดแปดหกสามหกนะแค่นี้เองนะถ้าเราเอาตัวตัวห้ากับหกอ่ะใช่ไหม โอ เอส คือ ดี เอ็ม วาย อ่ะ เราเจอเจอหกอะครับนะเจอห้ากับหกมันเจอหกอะครับพวกมันเจอกันไงอ่าหกเป็น อาร์ เอส แล้วก็เจอหกพอดีแล้วก็มีสามห้าไอ้สามหกสามห้าแกเอ้ยทำไมผมไม่ติดอยู่สามห้า สามหกเลยไหมห้าสามหกเลยไหมห้าห้าแปดหกเลยไหมเออห้าสามหกเลยห้าแปดหกเลยก็จัดไปตามนั้นแล้วกันแต่จริงเราก็เจอตรงนี้ครับมันเจอหกอะครับก็สามหกแปดหกถ้ามาตามระบบนะตามระบบก็สามหนึ่งสามหกแปดหกแปดหนึ่งก็เน้นไปที่อ่าสามหกแปดหกก็ได้นะครับแต่สามหกมายากนิดหน่อยนะแต่ก็ถือว่าโอเคมายากมายากหาอะไรไปอันนั้นเขาให้เขากินหน่อยเขาอยากจะมาก็ให้เขามาหน่อยนะสามกับหกนี่นะสามกับหกดาวคู่มิตรนะครับสามกับหกนี่ดาวคู่มิตรเลยครับ คู่มิตรสนิทใจพาไปที่ไหนก็ไปสามหกในคู่มิตรสนิทใจท่านจะพาไปที่ไหนก็แล้วแต่ท่านนะสามหกคู่มิตรสนิทใจท่านจะพาไปที่ไหนก็แล้วแต่ท่านเพราะเป็นคู่สนิทใจท่านนะแล้วก็อย่าลืมนะถอดรหัสยามถอดถอดหัวใจยามท่านสมัครเรียนได้นะสมัครเรียนได้ถอดหัวใจยามนี่ถือว่าสุดยอดถ้าถอดหัวใจยามได้นี่ทุกอย่างจะอยู่ในกำมือท่านหมดเลยนะทุกอย่างจะอยู่ในกำมือท่านหมดเพราะว่าวิชาถอดหัวใจยามนี่ถือว่าเป็นวิชาตั้งแต่อ่าก็เรียกว่าเป็นวิชาพญาพิเภกสอนศิษย์นะก็เรียกพญาพิเภกสอนศิษย์อันนี้ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วแล้วก็ตำรับตำรายามอายายามก็ถอดรหัสถอดรหัสหัวใจยามนี้จริงๆก็ไม่ได้ใช้แต่ประเทศไทยอย่างเดียวนะประเทศอังกฤษก็เป็นต้นตำรับในการใช้ยามนี่ก็ถือว่าสุดยอดมากนะแล้วก็หลายๆหลายๆประเทศที่เมื่อก่อนที่เขาชอบล่าอาณานิคมก็ใช้ยามนี่แหละในการล่าอาณานิคมก็ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากที่ยิ่งใหญ่มากเพราะนั้นถ้าหากว่าท่านเรียนถอดรถอถอดรหัสหัวใจยามได้ถือว่าสุดยอดมากถอดได้ท่านรวยแน่นอนชัดเจนมากอันนี้สายวิเคราะห์เจาะจัดตระบบนะสามกับแปดทำเราได้ตังค์นะโอเดห้าเก้าหกนะฮะจัดตรงนี้ก็สามแปดสามหกไม่ใช่สามหกแปดหกนะตามนี้นะจะมาตามนี้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะนี่วิเคราะห์เจาะจัดตามระบบฮานอยอันสปาดานาไปดูนครกำแพงเวียงจันทร์วังเวียงหลวงพระบางนะครับไปดูนครกำแพง นครกำแพงเวียงจันทร์วังเวียงหลวงพระบางนี่ก็ไปสะดวกสบายนะแต่จากอ่าจากเวียงจันทร์ไปหลวงพระบางนี่รู้สึกดีนะใช้เวลาสองชั่วโมงเองนะเมื่อก่อนใช้เวลาเป็นวันนะเพราะว่าจริงๆมันก็คืออยู่กลางขึ้นเหนือนะอยู่กลางขึ้นเหนือนะก็ใช้เวลาเป็นวันนะครับจาก จากเวียงจันทร์ไปหลวงพระบางนี่ทางก็ไม่ค่อยดีนะสมัยก่อนนะไปโอ้ใช้เวลายาวสิบสองชั่วโมงยังไม่ถึงเลยนะไปกลับไม่ได้แต่ตอนนี้เขามีรถไฟละเขามีรถไฟความเร็วนะเขามีรถไฟความเร็วนะถือว่าเป็นความเร็วปานกลางอ่ะสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าไวอยู่นะครับก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงถึงหลวงพระบางจากเวียงจันทร์นะท่านก็ไปนั่งเที่ยวได้นะนั่งเที่ยวได้นะอ่าเรียกจากนครกำแพงเวียงจันทร์ไปถึงอ่าหลวงพระบางเลยนี่ก็ไปวังเวียงก่อนแวะแวะวังเวียงก่อนหนึ่งชั่วโมงจากนั้นไปแล้วก็ต่อจากวังเวียงไปก็ไปหลวงพระบางอีกหนึ่งชั่วโมงก็เป็นสองชั่วโมงขากลับกลับได้เลยหรือท่านจะไปแบบสบายๆก็ไปนครกำแพงเวียงจันทร์ใช่ก็นั่งรถไปที่วังเวียงก็พักวังเวียงคืนหนึ่งสบายๆดูภูเขาดูยอดเขาดูอะไรต่างๆที่วังเวียงเสร็จแล้วก็เช้ามาอีกวันหนึ่งก็ขึ้นรถไฟไปหลวงพระบางก็ไปพักที่หลวงพระบางไปใส่บาตรทำบุญสร้างบารมีของตัวเองที่หลวงพระบางเสร็จก็เช้าก็นั่งรถไฟกลับที่นครกำแพงเวียงจันทร์ก็ข้ามโขงกลับไทยได้เลยสบายใจนะอย่าลืมกลับนะอย่าลืมกลับนะไปลาวอย่าลืมกลับ เอาจัดไปตามนั้นว่าไปตามนี้เอาไปดูสาย relate ลาวความสัมพันธ์ระหว่างไทยลาว <laughs> ไปดูความสัมพันธ์ระหว่างไทยลาวเออไปดูที่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยลาวนี่เป็นยังไงโอ้ยผมคิดก็วิ่งไปไหนครับ เราไปดูที่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยลาวเป็นยังไงครับนะเราไปดูก่อนนะครับอ่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยลาวเอามาความสัมพันธ์ระหว่างไทยลาวจะเจออะไรไหมเนี่ยครับโอ้ไม่เจอครับเออไม่เจอเลยความสัมพันธ์ไทยความสัมพันธ์ระหว่างไทยลาวนี่ไม่มีนะครับเออไม่มีเลยนะครับเนี่ยไม่มีนะเสียงอาจจะรบกวนนิดหน่อยนะครับก็เจาะก็เจออะไรกันไม่รู้เนี่ยนะก็เอาตาตามนี้มาแล้วกันก็อ่า แอล ดี แปดหกสี่ครับแปดหกสี่ แปดหกสี่นั่นก็มีสิทธิ์ที่จะมาได้นะแปดหกแปดเก้าเงี้ยได้อยู่แต่ว่าตัวความสัมพันธ์ไม่มีตัว relate นะครับตัว relate ไม่เจอนะแต่ตัว relate ไม่เจอท่านดู แอล ดี อ่า แอล ดี กับ อ่า เค เอ็น ก็คือแปด แปดกับสามก็เจอแปดครับเจอแปดก็ตั้งแปด ห้า แปด หก แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด สี่อย่างนี้ก็ได้นะครับจัดตรงนี้ก็ได้นะอ่าจัดตรงนี้ก็ได้แปด ห้า แปด หนึ่ง แปด หก แปด เจ็ด แปด สี่อย่างนี้ก็ได้หรือท่านจะจะจัดแปด ห้า แปด หนึ่งอย่างเงี้ยเต็มเต็มก็ได้เอาหกกับหกกับสี่ไม่เอาก็ <laughs> หกกับสี่ไม่เอาตั้งก็แปด ห้า แปด หนึ่ง แปด เจ็ดอย่างนี้ก็ได้นะจัดไปอย่างนี้ก็ได้นะครับว่าไปตามนี้ก็ได้เลยแปด เจ็ดก็น่ามองนะแปด เจ็ดก็น่ามองเพราะว่าสอง เจ็ด หนึ่งเนี่ยเป็นมุม เอ อาร์ ของลาวแต่ว่าหนึ่งเป็น วี อาร์ นะอาจจะมาแปด หนึ่งนะอาจจะมาแปด หนึ่งนะครับเพราะว่าแปด หนึ่งเป็น เอ อาร์ คราวที่แล้วหนึ่ง หนึ่งเขาไม่มานะครับก็รอบนี้อาจจะมาได้เพราะหนึ่งเป็น A อ่าหนึ่งเป็น เอ อาร์ ด้วยหนึ่งเป็น วี อาร์ ด้วยนะแปด หนึ่งก็มาได้ครับแปด หนึ่งก็มาได้นะลาวนะท่านไปดูซิมด้วยซิมด้วยไปดูซิมด้วยเดี๋ยวเอาสูตรให้ซิมดูถ้ามีหนึ่งก็จัดเลย ถ้ามีหนึ่งก็จัดเลยอ้าวไปดูสายวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบของลาวครับ ไปดูสายวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบของลาวเอ๊ะเมื่อกี้ผมบังท่านไหมนะผมบังท่านหรือเปล่าเดี๋ยวดูนิดหนึ่งใบนี้ ใบเมื่อกี้อ๋อใบเมื่อกี้แต่บังก็ไม่มีบังบังก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะเพราะเพราะอยู่กับผมเนี่ยมันจะมีแค่อ่าที่ผมบังอยู่เนี่ยมีแค่เก้าสามสองอ่าเก้าสามสองในเลื่อนให้ท่านดูนิดหน่อยนะมีเก้าสามสองครับในเลื่อนท่านดูนิดหน่อยอ่ะตามนี้เนี่ยเก้าสามสองครับนะเก้าสามสอง เก้าสามสองนี่คือตัว relate นะครับใน relate จับคู่กันได้สองเจ็ดหนึ่ง แปดหกสี่แล้วก็เก้าสามสองนี่มันจับคู่กันได้นะจับคู่กันได้จับคู่กันได้โดยถ้ายึดแปดก็แปดหกสี่ใช่ไหมหรือแปดหนึ่งอย่างนี้ก็ได้หรือแปดหนึ่งหรือแปดสองนี่ก็ได้นะเพราะเราเจอ relate สองครั้งนะเอาตามนั้นนะเอาไปดูสายวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบของลาวนะวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบของลาววิเคราะห์เจาะจัดตามระบบของลาวเราจะเจอตรงนี้นะว่าไปตามนี้สายวันสายวันยาวสายวันยาวสายวันยาวของลาวตามนี้นะครับสายวันยาวนะครับสายวันยาวนะของเราในคราวที่แล้ว ดี เจ อาร์ นี่เต็มๆนะครับคราวนี้ ดี เจ อาร์ จะมาหรือเปล่าก็ไปพิสูจน์ใน Executive Channel นะครับสามกับแปดทำร้อยได้ตังค์ห้ากับหกเหมือนกันครับอันนี้จะมาเหมือนกันสาม หนึ่ง สาม หก แปด หกอ่าแล้วก็แปด หนึ่ง สาม ห้า หกแล้วก็ห้า สาม หนึ่งครับตามนี้นะสายหวานยาวก็ตามนี้อันนี้ของเรานะแล้วไปดูสูตรครับทีนี้ไปดูสูตรนะไปดูสูตรครับสูตรนี้ก็สำคัญนะท่านดูซิมครับที่ผมว่าแปด หนึ่งมีมีหนึ่งหรือเปล่า อ่าซิมมีหนึ่งหรือเปล่านะผมบังพอดีเป๊ะเลยผมจะบังไว้อย่างนี้ดีไหมเนี่ยเออถ้าท่านไม่เรียนผมจะบังไว้อย่างนี้ดีไหมเนี่ยบอกให้เรียนให้เรียนให้เรียนไม่เลยไม่เรียนสักทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะบังไว้อย่างนี้แล้วกันอ่าไม่ให้ท่านเห็นซิมแล้วกันบังซิมไว้แล้วกันนะอยากบังนักโทรไม่ได้ จะขำเอา ว่าอาจารย์อยากบังนะโทรไม่ได้จะขำเอาเอาไม่บังก็ได้ <laughs> ไม่บังก็ได้ไม่เป็นอบังก็ได้เอาไม่บังเป็นเป็นอากูก็ได้ไม่เป็นอบัง <laughs> เป็นอากูก็ได้ไม่เป็นอบังเออเอออ่าเป็นอากูก็ได้ไม่เป็นอบังนะตามนี้นะเป็นอากูก็ได้ไม่เป็นอบังอ้าว กลับมาดูตรงนี้ครับก็เดี๋ยวผมขยับนิดหนึ่งครับมาผม คลิกแล้วมันไม่ไปเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งก่อนครับ ถ้าตามนี้สูตรมันจะเลื่อนขึ้นไปเยอะนิดหนึ่งนะผมว่าคลิกแล้วเนี่ยมันมันมันยังไม่มานิดหนึ่งครับ คลิกแล้วมันยังไม่มามันยังไม่พาเราไปอ่ะ ยังไม่มามันยังไม่พาเราไปผมก็มีปัญหากับคอมผมนี่แหละอ่ะ เอาตามนี้แล้วกันเนาะเอาตามนี้ก็แล้วกันมันยังไม่มาเนี่ยทำไงได้มันขยับไม่ได้นะครับมันขยับไม่ลงด้วยเนี่ยอ่าเป็นอะไรก็ไม่รู้ขยับไม่ลงครับเนี่ยมันยังคลิกไม่มาครับเนี่ยคลิกแล้วมันไม่มาอะไรของเขาก็ไม่รู้ ผมก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะอืมคลิกแล้วไม่มาครับอืมขยับนิดหน่อยแล้วเมื่อกี้เนี่ย อืมแป๊บหนึ่งครับ อืมมาละมาละจะมาแล้วครับ อ่าโอเคครับมาละน่าจะได้ละคลิกนิดหน่อย อ่าได้แล้วน่าจะได้แล้วนะตามนี้นะตามนี้นะเดี๋ยวขยับอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ยบางทีมันขยับอ่าซิมมีแปดครับอ่าซิมมีแปดนะเมื่อกี้ก็เราเจอแปดหนึ่งใช่ไหมอ่ะก็แปดหนึ่งเจอกันจะแปดหนึ่งเจอกันเมื่อกี้ใน แอล ดี แปดไงก็เจอแปดครับอ่าซิมมีแปดซิมมีแปด แปดเจ็ดหกห้านะแปดเจ็ดหกห้าต้องได้นะครับแปดเจ็ดหกห้านี่ต้องได้นะเนี่ยแปดเจ็ดหกห้าโอ้โหเห็นไหมคือผมขยับตั้งนานแล้วนะเนี่ยแล้วก็ดูดูคอมผมผมขยับไปตั้งนานแล้วมันเพิ่งมาขยับให้ผมเนี่ยเอาเอาตามนั้นแล้วกันเอามาตามนี้นะแปดเจ็ดหกห้า แปดเจ็ดหกห้านี่ถือว่าอ่าถือว่าซิมครับถือว่าซิมเจอแปดก็เจอแปดนะแต่วันนี้เราดูเลขเลขมันจะยากๆนิดหน่อยนะท่านดูสูตรดีๆนะแต่ว่าผมพยายามตัวนี้คือสีสีเหลืองนะตัวรองคืออ่าอ่ารองจากเหลืองก็คือสีแดงๆนั่นแหละถ้ารองจากแดงไปก็จะเป็นขาวๆนะถ้าสีน้ำเงินฟ้าเลยเนี่ยอันนี้คืออยู่หลังสุดเลยนะครับเนี่ยตามสีเขาตามสีก็นะเพราะว่าวันนี้จะยากๆอยู่นิดหน่อยนะวันนี้ไม่วงไม่อนุญาตวงกลมให้ท่านเลยกันถ้าท่านดูตรงนี้ครับท่านเจอแปดเจ็ดหกห้าเนี่ยแปดเจ็ดหกห้าเนี่ยมันไม่เจอเจอแปดเจ็ดหกห้าถ้าแปดเจ็ดหกห้าท่านก็ดูเนี่ยแปดเจ็ดหกห้าท่านก็ยืนตรงนี้แล้วก็ท่านเอาสามสี่เก้าเนี่ยไปยิงเป็นใส่เป็นอ่ายิงไปเลยครับแล้วท่านดูเช็คตรงนี้นิดหน่อยนะตรงนี้มันเจออะไรเจ็ดหกเก้าใช่ไหมหนึ่งสองเจ็ดหกเก้า หนึ่งสองเจ็ดหกเก้าก็เจอเจ็ดกับหก นะเจอเจ็ดหกเจอเจ็ดกับหกก็ไม่มีอะไรครับมีแค่อ่าสามเจ็ด สามหก สี่เจ็ด สี่หกอยู่ที่ประมาณนี้นะเพราะตรงนี้มันเจอเจ็ดกับหกนะครับมันเจอเจ็ดกับหกแปดแล้วไม่เจอเจอเจอเจ็ดกับหกตรงนี้เราก็เป็นสามเจ็ด สามหก สี่เจ็ด สี่หก เก้าเจ็ด เก้าหก นะถ้าเก้าเจ็ด เก้าหกนี่ท่านสามารถกลับได้นะเป็นเก้าเจ็ดอ่าเจ็ดเก้า เก้าหก หกเก้าเงี้ยสามารถกลับได้สามารถกลับได้นะสามารถกลับได้ไปลาวกลับได้อันนี้คือวิเคราะห์ท่านดูตรงนี้อันนี้ท่านต้องเรียนนิดหน่อยนะครับวันนี้จะคอนย่างนิดหน่อยใช้ใช้ใช้ความสามารถนิดหนึ่งนะวันนี้นะความสามารถนิดหนึ่งแต่ผมก็อธิบายท่านฟังอย่างนี้ครับถ้าเกิดตรงนี้มาเนี่ยมันไม่สอดคล้องกันนะเห็นไหมตรงนี้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งกับศูนย์ ถ้าหนึ่งกับศูนย์มาถ้าตรงนี้มันหนึ่งกับศูนย์แต่มันไม่เจอตรงนี้ครับ เนี่ยมันไม่เจอตรงนี้ถ้าหนึ่งกับศูนย์มาถ้าไปสามหนึ่ง สามศูนย์อ่าสี่หนึ่ง สี่ศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ถ้าก็เอาตรงนี้ไปใส่แปดเจ็ดหกห้าเนี่ยแปดเจ็ดหกห้าไปใส่ นะถ้าเอาตรงนี้นะถ้าเอาตรงนี้ครับเนี่ยจะมีสามหนึ่ง สี่หนึ่ง เก้าหนึ่งท่านก็แปดเก้าหนึ่งอย่างสมมติว่านะแปดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่งเนี่ยจะเยอะจะเยอะนิดหน่อยครับพอเยอะๆท่านก็เอาพวกนี้มาตัดเอาไปอ่าตัดเอาไปถ้าตามนี้นะแต่ถ้าเกิดถ้าถ้าเกิดว่าตามนี้ท่านก็ดูตรงนี้อ่าเจ็ดหกอ่าเจ็ดหกหนึ่งสองเราก็เจอเจ็ดหกหนึ่งสองตรงนี้ถ้าเจ็ดหกหนึ่งสองตรงนี้ถ้าเราเจอหนึ่งอ่านี่ไหมเราเจอหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมล่ะเนี่ยถ้าถ้ามองไว้เลยเจอหนึ่งตรงนี้อ้าวเจอหนึ่งถ้าก็วางหนึ่งไว้เลยได้พอวางหนึ่งปุ๊บท่านเอาอะไรมาใส่ล่ะก็แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งอ่าหกหนึ่ง ห้าหนึ่งถ้าเจ็ดหนึ่งท่านไม่เอาก็เหลือแค่แปดหนึ่ง หกหนึ่ง ห้าหนึ่งแค่นี้นะครับเนี่ยแค่นี้วิธีการนะวิธีการนะก็นี่ก็เป็นประมาณนี้แหละถ้าเกิดตรงนี้นะ ก็เป็นอ่าแปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง ห้าหนึ่งแต่ที่พอท่านแปดหนึ่งปุ๊บท่านก็สามแปดหนึ่ง สี่แปดหนึ่ง เก้าแปดหนึ่งอ่าสี่แปดหนึ่งก็ถ้าเอายึดแปดหนึ่งนะก็สามแปดหนึ่ง สี่แปดหนึ่ง เก้าแปดหนึ่งเพราะว่าเราไม่เจอตรงนี้เห็นไหมครับสามสี่ สามสี่เก้าเราไม่เจอเพราะนั้นก็เป็นยึดไปตามนี้ได้เลยถ้าเรายึดตรงนี้ได้หนึ่งตรงนี้เรายึดได้นะถ้าเรายึดหนึ่งตรงนี้มันมานะถ้าเรายึดหนึ่งตรงนี้มันมาทั้งมาใส่ตรงนี้ก็หนึ่งอยู่หลักหน่วยแล้วแจ้งก็แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งท่านจะเอาไหมล่ะหกหนึ่งท่านจะเอาไหมล่ะถ้าไม่เอาก็มีห้าหนึ่งเพราะว่ามันอยู่แถวเดียวกันไงถ้าไม่เอาก็แปดหนึ่ง ห้าหนึ่งแค่นี้แล้วก็สามแปดหนึ่ง สี่แปดหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง สามห้าหนึ่ง สี่ห้าหนึ่งแล้วก็เก้าห้าหนึ่งครับนี่นะคือสูตรนะครับอันนี้ผมก็วิเคราะห์ให้ท่านละเอียดนะอันนี้ละเอียดละเอียดเลยให้ท่านละเอียดนิดหน่อยจะสับสนนิดหนึ่งนะอันนี้ก็คืออ่าส่งให้ท่านนิดหน่อยแต่ว่าเนี่ยถ้าเกิดไปใน Executive Channel ผมก็จะวิเคราะห์ให้อย่างเงี้ยตามนี้อันนี้ผมจะบอกท่านนะเพราะว่านี่จะยากนิดหนึ่งสูตรจะยากนิดหนึ่งนะท่านไปเข้ากับดาวดูนะดาวนี่หนึ่งเป็น วี อาร์ นะครับหนึ่งเป็น วี อาร์ หนึ่งเป็น วี อาร์ เนี่ยครับหนึ่งเป็น วี อาร์ แต่ว่ามันไม่ใช่ในอยู่ในกลุ่มเด่นไงถ้าเราเล่นเก้าหนึ่งอย่างเดียวถ้าเราจัดเก้าหนึ่งอย่างเดียวเราไม่เจอแปดเจอเจ็ดเจอหกเจอห้าซึ่งเป็นซิมซึ่งเป็นตัวเหนียวเราที่สุดไงถ้าท่านเก้าหนึ่งปุ๊บท่านเอาตรงนี้มาใส่ก็ได้แปดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่งนี้ก็ได้นะครับถ้าจัดเก้าหนึ่งนะเก้าหนึ่งเจอกันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเห็นไหมครับเจอกันตรงนี้อยู่แล้วหนึ่งเจอตรงนี้อยู่แล้วหนึ่งนี่เจอสี่ครั้งนะหนึ่งนี่เจอสี่ครั้งก็มีโอกาสมาสูง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งเนี่ยแล้วก็ตัวตัวหายคือสามกับเก้าก็อาจเป็นก็สามหนึ่งเก้าหนึ่งก็ลองดูนิดหน่อยนะแต่เอาในนี้เป็นแปดนะเป็นแปดเป็นแปดถ้ากันท่านเอาเก้าหนึ่งอย่างที่ผมบอกไงก็แปดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่งตามนี้นะครับตามนี้นะนี่วิเคราะห์ท่านละเอียดนะส่วนท่านใดที่อยากจะเข้าไปสนับสนุนช่องรายการอยากจะเป็นสมาชิกใน Executive Channel ก็สามารถสมัครได้สอบถามรายละเอียดไปนะศูนย์หกสี่ สองหกแปด แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับศูนย์หกสี่ สองหกแปด แปดหนึ่งศูนย์นั่นคือสามารถโทรศัพท์ได้แล้วก็ add ไลน์ก็เป็น บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดนะครับบ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปด B A N M O R D W O B A N M O R D W O บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดก็ว่าไปตามนั้นวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสดใสยิ้มรับทรัพย์รับเงินกันทุกคนโชคดีครับ